ความตึงเครียดนะครับบริเวณช่องแคบไต้หวันกันด้วยต้องบอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการประชุมนะครับเขาเรียกกันว่า Shangri-La Dialogue ซึ่งก็เป็นการประชุมนะครับโดยที่มีฝ่ายความมั่นคงของหลากหลายประเทศเข้ามาประชุมร่วมกันด้วยและจีนครับเขาใช้โอกาสนี้ในการที่จะตำหนินะครับเรื่องของการสื่อสารของทางการสหรัฐว่าเป็นการยั่วยุนะครับและเป็นการพยายามทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายนั้นแย่ลงไปนะครับโดยทางด้านของพลเอกเว่ยเฟิงเหอซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของจีนนะครับเรียกร้องให้สหรัฐนั้นหยุดที่จะมีการใส่ความจีนและหยุดแทรกแซงกิจการภายในของจีนกันด้วยสำนักข่าว CNBC ได้มีการรายงานนะครับว่าการประชุมในครั้งนี้ก็คือ Shangri-La Dialogue นะครับเป็นเวทีด้านความมั่นคงของภูมิภาคนะครับเอเชียที่สิงคโปร์ทางด้านของพลเอกเว่ยใช้โอกาสนี้แหละครับในการบอกความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศนั้นไม่สามารถที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นได้นะครับถ้าเกิดว่าสหรัฐนั้นไม่เลิกพฤติกรรมในการใส่ร้ายแบบนี้ต่อเนื่อง พลเอกเว่ยเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าสหรัฐต้องการเผชิญหน้าเราก็พร้อมที่จะสู้ถึงที่สุดกันด้วยแต่ทางที่ดีกองทัพของทั้งสองฝ่ายนั้นควรที่จะทำสิ่งที่เป็นบวกเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นพลเอกเว่ยยังได้บอกนะครับว่ายุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับผู้นำสหรัฐเนี่ยจะนำไปสู่ความขัดแย้งและการเผชิญหน้ากันด้วยทั้งนี้สหรัฐได้มีการประกาศนะครับกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับโดยที่มี 13 ประเทศเนี่ยเข้าร่วมแต่ไม่มีจีนด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นการรวบรวมเอาประเทศที่อาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลกับภัยคุกคามนะครับถ้าหากว่าจีนมีการขยับตัวไม่ว่าจะเป็นอินเดียก็ดีญี่ปุ่นก็ดีเกาหลีใต้ก็ดีดังนั้นจีนจึงไม่ได้อยู่ในเวทีในส่วนของอินโดแปซิฟิกกันด้วยซึ่งพลเอกเว่ยบอกว่ายุทธศาสตร์แบบนี้มีเป้าหมายในการปล้นประเทศต่างๆในภูมิภาคและพุ่งเป้าโจมตีประเทศเดียวทีนี้เรามาดูหนึ่งอุตสาหกรรมที่เราแทบไม่พูดคุยถึงกันเลยนะครับแต่ว่าอุตสาหกรรมนี้เป็นตัวบ่งชี้ครับเรื่องของปริมาณเศรษฐกิจโลกรวมถึงเรื่องปริมาณการค้าขายกันด้วยเรากำลังมาถึงอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือครับเพราะว่าลองคิดดูนะครับถ้าหากว่ายอดของการผลิตเรือสูงขึ้นก็มีความหมายว่าเศรษฐกิจโลกแล้วก็การค้าระหว่างประเทศนั้นกำลังฟื้นตัวกันด้วยที่ผ่านมานะครับหมายเลขหนึ่งของโลกเลยในเรื่องของอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือก็คือจีนอันนี้ไม่น่าประหลาดใจแต่ที่ผ่านมาเขาถูกแซงโดยเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีการผลิตเรือเยอะมากๆและที่ผ่านมาพวกเขากลายเป็นแชมป์โลกอยู่หลายนานพอสมควรหลายเดือนทีเดียวสาเหตุส่วนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าจีนเองได้มีการควบคุมนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 ทำให้เซี่ยงไฮ้ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองใหญ่ในเรื่องของการต่อเรือนั้นจำเป็นต้องมีการที่จะชะลอการผลิตเรือแต่ตอนนี้เซี่ยงไฮ้กลับมาแล้วมีความหมายว่าตอนนี้มองไปข้างหน้าแล้วอุตสาหกรรมนี้จะโตพร้อมกันกับเศรษฐกิจโลกกันด้วยนะครับเว็บไซต์ Global Times จีนได้มีการรายงานนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้ อู่ต่อเรือกลับมาคึกคักสดใสอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่อู่ต่อเรือที่เซี่ยงไฮ้นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางการต่อเรือหลักของโลกนะครับสามารถกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้บรรดาผู้ผลิตเรือสัญชาติจีนในเวลานี้ต่างเร่งทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็นะครับตอบสนองออเดอร์ demand ที่เพิ่มขึ้นด้วย โดยที่เชื่อกันนะครับว่าอีกไม่นานนี้จีนเองจะทวงบัลลังก์ผู้นำการต่อเรือสูงที่สุดภายในโลกในช่วงครึ่งหลังปีนี้กันด้วยนะครับก่อนหน้านี้ <coughs> วิกฤตการแพร่ระบาดโควิด -19 ที่เซี่ยงไฮ้ <coughs> ขออภัยครับทำให้การต่อเรือเนี่ยหยุดชะงักลง ยังมีอุปสรรคนะครับทางด้านการขนส่ง มาตรการอื่นๆทำให้เกาหลีใต้ก็แซงหน้าไป ดูจากปริมาณคำสั่งชั่วคราวในเวลานี้ อย่างไรก็ตามครับความเห็นของนักอุตสาหกรรม บอกว่าบริษัทอู่ต่อเรือของเซี่ยงไฮ้กลับมาได้ 70% ของกำลังการผลิตแล้ว น่าจะตามทันได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้กันด้วย ทีนี้ข้อมูลจาก Clarksons Research บอกว่า 5 เดือนแรกของปีนี้คำสั่งเรือใหม่ของทั่วโลกเลยนะครับอยู่ที่ 16.25 CGT อันนี้เป็นหน่วยวัดของการบรรทุกของเรือนะครับ Compensated Gross Tonnage เป็นหน่วยวัดปริมาณงานที่ต้องการใช้เรือ ให้สามารถเปรียบเทียบกับปริมาณที่ใช้เรือระหว่างประเทศกันได้ ตอนนี้นะครับจีนเองมีเรือทั้งสิ้นเนี่ย247 ลำ คิดเป็นลำที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ย 7.16 CGT ในขณะที่ส่วนแบ่งทั่วโลกของจีนในเวลานี้คือ 44.1% ลดลงไป 3.2%ทีนี้เทียบกันกับรายปี ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้จีนนั้นมาอยู่ที่อันดับ 2 รองจากเกาหลีใต้ ซึ่งตอนนี้ Market Share การต่อเรือทั่วโลกอยู่ที่ 45.2%ครั้งนี้เลยนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะตั้งแต่ปี 2018 นะครับที่ส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกในอุตสาหกรรมการต่อเรือนะครับของเกาหลีใต้นั้นเขาแซงจีนไปในช่วงเวลาเดียวกันกับของปีที่แล้ว ส่วนแบ่งการตลาดต่อเรืออุตสาหกรรมต่อเรือเกาหลีใต้กับจีนเนี่ยอยู่ที่ 36 และ 47% ตามลำดับกันด้วยนะครับนักวิเคราะห์บอกว่าจีนสามารถกลับมานะครับ เป็นผู้นำได้เสมอนะครับแต่ทีนี้สาเหตุที่เกาหลีใต้แซงหน้าจีนกันได้นะครับมีอยู่ 2 ส่วนคือ 1 คือการแพร่ระบาดของโควิดทำให้เซี่ยงไฮ้ล็อกดาวน์อีกส่วนหนึ่งเลยครับเรือซึ่งมีความจำเป็นในยุคปัจจุบันมากๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคือเรือที่บรรทุกนะครับ liquefied natural gas คือก๊าซธรรมชาติซึ่งอยู่ในสภาวะที่เป็นของเหลวซึ่งเรือพวกนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องสามารถควบคุมอุณหภูมิที่เย็นและมีความต่ำกว่าจุดเยือกแข็งได้เป็นเวลายาวนานซึ่งเรือที่ขน LNG ได้ส่วนใหญ่เลยมาจากเกาหลีใต้ดังนั้นเมื่อความจำเป็นในการที่จะขน liquefied natural gas หรือว่าก๊าซธรรมชาติเหลวนี้เนี่ยมีความต้องการสูงขึ้นเรือพวกเขาก็เติบโตในแง่ของจำนวนและ market share มากขึ้นด้วยนอกจากนี้นักวิเคราะห์เห็นตรงกันนะครับว่าจีนจะสามารถทวงบัลลังก์แชมป์เนี่ยอู่ต่อเรือได้ครึ่งปีหลังนี่แหละครับโอกาสขยายตัวเติบโตได้ดีเพราะว่านะครับเรือสินค้า LNG เนี่ยก็เพิ่มเติมขึ้นด้วยและจีนเองก็สามารถที่จะปรับตัวในการผลิตเรือขนสินค้า LNG ได้อีกด้วย อูหมิงฮว่านะครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์อุตสาหกรรมเดินเรืออิสระจากเซี่ยงไฮ้มองไปที่ห่วงโซ่อุปทานที่สมบูรณ์สายการผลิตที่จะเติบโตเต็มที่เทคโนโลยีหลักที่พัฒนาขึ้นมาเองยาวนานหลายปีก็จะทำให้จีนนั้นสามารถที่จะไปครองแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งกันด้วยรายงานระบุนะครับว่ากลุ่มต่อเรือในเซี่ยงไฮ้3กลุ่มครับอันได้แก่เจียงหนานชิปยาร์ดหูตงจงหวา Shipbuilding Group นะครับแล้วก็อีกหนึ่งบริษัทก็คือช่างไห่เว่ยเกาเฉียว Shipbuilding Company สามารถกลับมาดำเนินการผลิตได้แล้วอีกด้วย ทีนี้ช่องว่างที่ชัดเจนของคำสั่งต่อเรือระหว่างผู้ผลิตรายใหญ่2รายนะครับก็คือจีนเกาหลีใต้เนี่ยเกิดขึ้นพฤษภาคมตอนที่เซี่ยงไฮ้นะครับกลับมาเริ่มทำงานแล้วก็ผลิตสินค้าต่อมาได้แล้วทีนี้ตามรายงานของ Business Korea สื่อท้องถิ่นเกาหลีใต้ระบุบอกว่าพฤษภาคมเองจีนได้รับคำสั่งต่อเรือใหม่ที่ 34% นะครับของคำสั่งยอดซื้อทั้งหมดอันดับ1ณเวลานี้ยังคงเป็นเกาหลีใต้ 48% นะครับทีนี้ถามว่าอันดับ3คือใครญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเป็นประเทศที่มีทางออกทะเลเยอะอันนั้นอยู่ที่ 17% กันด้วยนักวิเคราะห์สรุปนะครับว่าการฟื้นของอุตสาหกรรมต่อเรือจีนนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาถือเป็นอีกหนึ่งภาพที่ช่วยความเชื่อมั่นต่อการฟื้นตัวและเติบโตของเศรษฐกิจจีนโดยรวมกันด้วยวันเดียวกันมีการเปิดเผยรายงานนะครับเกี่ยวกับดัชนีเศรษฐกิจในพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีเกียงก็ตรงนั้นก็คืออะไรล่ะครับเซี่ยงไฮ้นั่นเองครับที่ส่งสัญญาณฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วกันด้วยส่วนหนึ่งคือนโยบายภาครัฐในการต้องการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเร่งกลับมา reopening อีกด้วย ข้อมูลล่าสุดนะครับของคณะกรรมการและข้อมูลทางเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้บอกว่าปัจจุบันนี้การ reopening ของพวกเขานั้น 96% ของผู้ประกอบการอุตสาหกรรม 9,000 กว่าแห่งในเซี่ยงไฮ้กลับมาทำงาน 69% ของบริษัทเหล่านี้เพิ่มกำลังการผลิตได้ 20% นะครับจากสัปดาห์ก่อนหน้านอกจากนี้ถ้าไปดูปริมาณการใช้ไฟฟ้าซึ่งเป็นอีกหนึ่งดัชนีในการระบุว่าเศรษฐกิจนั้นโตขนาดไหนนะครับตอนนี้ กำลังการใช้ไฟฟ้าของผู้ประกอบอุตสาหกรรมนะครับที่เซี่ยงไฮ้ปรับเพิ่มขึ้น 5.6% การใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยต่อวันนะครับมากกว่า 86% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วกันด้วยนะครับนอกไปจากนี้นะครับสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีเกียงยังส่งอานิสงส์ไปที่เศรษฐกิจเมืองอื่นอีกด้วยอันได้แก่มณฑลอานฮุยซึ่งอยู่ทางตอนเหนือนะครับของเซี่ยงไฮ้มณฑลเจียงซูที่อยู่ทางตอนใต้และเจ้อเจียงที่ใต้ลงไปอีกแสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวที่สำคัญนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมการต่อเรือนะครับที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้มองนะครับต้องบอกว่าแล้วถ้าถามว่าก่อนยุคที่เอเชียรุ่งเรืองในเรื่องการต่อเรือเนี่ยชาติไหนที่เป็นเจ้าแห่งการต่อเรือ ชาตินั้นก็คือกรีซนั่นเองนะครับและหนึ่งในอัครมหาเศรษฐีที่ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลซาอุดิอาระเบียในการที่จะขนน้ำมันนะครับจากบ่อน้ำมันซาฟานิยาก็คือทางด้านของโอนาซิสหลายคนเคยได้ยินนะครับอริสโตเติลโอนาซิสก็เป็นนักธุรกิจอุตสาหกรรมต่อเรือและเดินเรือที่ได้รับสัมปทานแล้วก็ขนย้ายน้ำมันในช่วงเวลานั้นหลังสงครามโลกครั้งที่2จนร่ำรวยกลายเป็นอัครมหาเศรษฐีนั่นแหละครับเฟิร์นครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ